มาอยู่ไสแล้วบัดนี้ สาผู้ใด
อันสาผู้ซอยพยาบาล
โอ้รักอยู่บ่นี่
เพิ่นบ่อยู่กับซ้ำรักตัว
ฮะ ส้มกัน
ผักแพรวนี่ปุ่มใส่รถ
อืม อืมแซ่บด้วยล่ะ เข้ากันมันเด้อ
อ้ายผู้บ่าวบ้านบ้านๆอยู่ไฮ่อยู่นากันนาดำนาแล น้องสาวคนงาม
เฮ็ดอิหยังกันอยู่เนี่ย
ได้
เฮ็ดหยังกันอยู่เนี่ย
ข้องเชียร์บอไหม
ว้าย
ไปหาเห็ดมันบาป
จะว่าเด้ผิดกฎหมายตัว
เออ
หาข้อจะได้เห็นบาปที่ต้นมันก็เอาลักไว้ให้เบิ่งแน่นั่น
เฮ็ดจังได
ไปไปกูจะพาไปหากินปูกินปลากินกุ้งส่อนกุ้งนี่
ไอ้อยู่ไปใส่นี่
ไปส่อนกุ้งก็ยังตอกนี่
ส่อนกุ้ง
ก้อยกับปอม
บ่ได้บ่ได้ผิดกฎหมายเขาจะจับเขาจะจับทิ้มทิ้ม
เฮ้ย บาปผิดกฎหมายเขาสิจับ
ฮะฮะกินน้ำไปน้ำไอ้เพิ่น มันก็
ไปส่อนกุ้งไปส่อนกุ้ง หนีไปใส่
แล้ว
มามาโอ้ยสวยดีว่ะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับพี่น้องครับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับไปไหนกันหมด สักมะขามเปียกนะครับเนาะ แล้วก็หัวหน้ายางต๊อก
ดีครับ
นะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศเก่งโซลุปของเราครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมา
ส่อนกุ้ง
ส่อนกุ้งครับก้อยกุ้งเต้นสอนมากครับ ไปกินสดๆเลย
ไปเลย
ไหวเลยเต้นนางๆเลยกุ้งโคโยตีกันไปเลยทีเดียว แต่ว่ามันนี้เฮา มาอยู่ไสแล้วบัดนี้ ช้าผู้ใด
อันสาผู้ซอยพยาบาล
โอ้รักอยู่บ่นี่
เพิ่นบ่อยู่กับซ้ำรักตัว
อย่าปากแห้งมึงก็ว่ากูปากแห้งเสร็จไปเสร็จไปเบิ่งสารักเขา เก่งโซหรือเปล่า ไปย่างตอกจะพาไปรัก ส่อนกุ้งสาเข้าเจ้านะครับว่าเข้าเจ้าบ่อยู่หน้าเนาะเข้าเจ้าอยู่บ้าน สาผู้ซอยสำบานนี่แม่งก็เป็นจะได้กินอัน น้ำเย็นขึ้นพยาบาลบ่เนาะบาดนี้เนาะ เอา ย่างตอกเพิ่นว่าเพิ่นจักกันว่าซั่น แต่น้อยนี่นำกันว่าซั่น เอาเบิ่ง อืมง่ายขึ้นมานี่เป็นจังไดเออ จะคือบ่ ไปเบิ่งพี่น้องพี่เออน้องนี่
น้อง น้องน้องชายทั้งเมียก็เป็นเสี่ยวผมเนาะ
อืม อืม
เราก็เป็นอ้ายผมปีหนึ่งสองปีนี่ครับ
แม่นบ่
อืม เรียน
เนาะเสียใจเลยนี่
ไปนำกันว่าจะหน่วย
ฮะสรุปครับวันนี้เราจะมา
มาเป็นผู้สาวผู้เดียวกัน
โอ้
ขออนุญาตส่อนกุ้งนะครับเนาะเออ
ไม่แข่งกันเลย
ขออนุญาตส่อนกุ้ง
ไปทำกันอยู่ดี
นิดนึงครับไปไงบ่แล้วครับเอาแตะกุ้งครับพี่น้องครับ
คือหมดออกมาลำก็มี
คล้ายๆว่า มาลักสอนแล้วจะไม่บอกเพื่อนกันเลย
อืม
อืม
น้ำบ่ไป
กินน้ำเย็นเฮือนพยาบาล
ยานเยอะนี่เอ้า
กินรวด
นี่ไก่ทางความวันนี้
ไม่ย่าน
นั่นก็จะมาสว่างเบิ่งเนาะไม่ได้ถือปืนเขาตัวละ
โอ้ยบ่
อ๋อเสือใจย่างต้องครับพี่นี่ เอาใจช่วยครับพี่น้องครับว่าจะได้บ่นะครับจะได้กินกุ้งเต้นนะครับเนาะ
ทั้ง
หรือว่า
ทั้งกุ้งทั้งสิวเลยตอนมาหลังบ่ทันบกปานนี้เลย
จะได้ หรือว่าจะได้ไปกินน้ำเย็นเพื่อนพยาบาลแม่นบ่เบิ่งกระเจียน มื้อนึงอีกคือเก่า
<laughs>
นี่เรามารักนะ
หาป่าหาผู้
แต่ใครไม่รักหรอกแต่ว่า ไม่ค่อยบอกเขาทีหลัง
ก็ได้ก่อนจั่งบอก
ได้คนถึงบอกเนาะ มาทานนะ แต่ว่าจะมีปลาอยู่ ปลาก็
เห็นบ่พอ
แม่นบ่ อืม
มันตาย
ปลาธรรมศาสตร์เนาะ
เออมีตั้งแต่พวกผู้เฒ่ายังมาสอนกูมันคือแหกกินอยู่นี่
อืมโอเคอ่ะช่างตอกว่าสอนไหนก็สอนได้ครับพี่น้องครับ นะไวรักเด้อครับอืม
มันนั่งแกมันแกมัน
ไวรักเด้อครับฝากตามสายลมไปพัดไปหอดของหูผู้ซอยเด้อครับว่าข่อยอนุญาต มาขอ
ขออนุญาต
สอนกุ้ง มาส่อนกุ้งอยู่ซาอืมฝากกับเสียงลมไป สู่หูผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
ตอนได้ยินเราก็ขี่รถมาหา
ได้ยินแล้วก็ขี่รถมาหาหรอกเอ้ยอะไรบ่ กุ้งตัวละห้าร้อยเอาอยู่มาสู้จะว่าอีกเนาะอืม ลุบเลยสู้ลุบเติมเก่าอีกเลย
เดี๋ยวว่าเด้อช่วยนำเด้อ
อืม แม่นวะ
เมื่อย
อ่ะไปครับพี่น้องครับ เรามาดูว่า สาลัก นะครับเนาะจะมานบ่นะครับเนาะ
กินเมาแล้วกินกินเมาแล้วก็นอนเช้ายังลุก
ไปไปเบิ่งครับพี่น้องครับว่าสาลักเข้าจะมานบ่
แทงยาให้ผู้ช่วย
ทางเขามากก็มีกับบ่พาขี่มอเตอร์ไซค์ ไปจอดอัน กกขอเพิ่นว่าบ่ไกลนึง นะ นะครับเดินทางครับเข้าสู่ ไปสอนแน่ๆครับทิศทางรถอย่างก็เจ้าเห็น <laughs> โอ้ทางรถมีกับบ่พาเขามาเนาะ เนี่ยจวดเขาเอามานำบ่เนี่ยจวดเขา ลืมแล้วจวดได้เนี่ย สวัสดี
หาหม้องห่มแหม
เนี่ยเขามาหอน้องพี่
พู้นทางพู้นก็เข้าได้โอ้ย
เอาสอนซะก่อน เอาผมหนีซะก่อนก็ได้เอาไปผมหนีก่อนก็ได้ นี่พี่พี่เอาพี่ เย่ เดี๋ยวผมนี่ดิ เตรียมตัวครับนะ เอาลองวานบ้างหาได้ไปเกี้ยงเมื่อกี้ ยังตอกวานกันครับวานในกลมมันย่อมาสั่น เฮ้ยโอ้แต่ว่าซิ่วอันตรายเว้ย
นี่ผักมัน
นะ
ร้ายเนอะ
นะครับสวัสดีครับบรรยากาศครับกินข้าวปลาครับพี่น้องครับ เราจะเฮ็ดกินสดๆเลย เมื่อสวนเตรียมแงงไว้กระสิน ไปสอนต้องผลมากคุณ อะไรวะ เออนี่
พูดอะกุ้งมึงสิล่ะ
อู้ กุ้งตัวนี้มาติดแห อู้กุ้งก็หลายเถอะ
พูดอะ ปกตา
โอ้ก็หลายโพดกุ้งไหม
บ่ได้ตัว
เออ
พูดอะมีแต่ตัวใหญ่
ยำสดๆให้มันกันนะ สู้พี่น้องเขาเหมือนกันนะ อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกือบขาด
ยำ ยำสดๆเลยวะ
อืม
เกือบขาดซ้ำ
กุ้งติดแหโอ้จะบังเงิดเถอะ
โอ้ย
มันสิจะมาแต่เว้นท่านพี่น้องเลย โอ้ไปเคียงบาทอาทิตย์ไปเดี๋ยวกันบาท ตึกแงก็ได้กุ้งบ่ได้ว่าโพดได้คนไหนพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ ไม่เห็นตัวเลย แงบักห่างติดกุ้งเฉยวะ นี่เราทำการสอน
เนี่ยคือเอาถิ่ม
เป็นแผล
เป็นแผล ผู้น่ะกุ้งฝอยโอ้
โอ้โหกุ้งไร วานกุ้งติดแหบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
วันแหติดกุ้งโอ้ย
เออวานแหติดกุ้ง
เนี่ย
นั่นเต้นลงเด้งๆเก็บเอา
เอาเอาเงี้ยมาสอนเงี้ยมาสอนก่อน สอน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  ผู้สอนก็สอนผู้ตึกก็ตึก แสดงว่าธรรมดาโอ้มันเปื่อนกี่ตัวมันเดี๋ยวเอามัน กุ้งมืออึด
เอามีน้ำล้าง
ล้างเอา น้ำหวยก็มีตัวไปล้างหวย
เออ ดึกตัวเพิ่นมาพุ่น
สอนไปเลย นี่งานใหม่งาน
อืม มาทาน ก็ดู
เอาเขาแจ้เด้เพิ่นบอกก่อน
ตึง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 
แล้ววานแหไปทั้ง
บ่ตึงตึงขึ้นแกเลย นะครับพี่น้องมาลุ้นกัน ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ ว่าซับแน่ ใครอยู่ยังตอก โอ้คนหนึ่งตึงเฮเอากุ้งเสยวะ มาทานเถอะ
อ่ะ
เออ
จึง
ตึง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  ฮะ ส้มกัน นะครับมาครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ขนาดตึกแฮยังได้กุ้งอยู่ไหม ขึ้นฟังพี่เลย
เอาลงตามๆเนี่ยเจ้าอย่าเอาขึ้นสูงเลยเออโอ้ยสมพอเด้อ
จูดินเนี่ยจูดินตัว แตะแตะแตะดินไปตัว
ดึงไปตึงๆในที่เจ้าอย่าย้ำมาเออนั่นละ อย่าฟังยกอย่าฟังยกอืม
หามาฟัง
ข้ายังล่ะ
ข้าวใหม่ด้วยนะ
ผู้ใดเดี๋ยวขี่รถมา เต็มเลย
อืมหันปลาดุก
ใบไม้ไหมเต็มเลย
ปลาปลาปลา
ปลาดุกก็มี
สั้นสั้น
อู้อู้อู้
เห็นไหมเห็นไหม
ปลาเป็นแผลไหม มันกัดกันหรือว่ามันถืออย่างมันคือเป็นแผลหลายแท้
โอ้ ปลาดุกก็เป็นแผลวะ เสียยาวะ อยู่ใช่ละกุ้ง หืม ปลากับปลาเป็นแผลไอ้น้องปลาดุกโอ้ปลาขาวก็มี
โอ้
ปล่อยมัน
มันคือเป็นแผลเนาะ ปลาดุกเป็นแผลไหม ถือ
ชิดออกไป
ถือปลายังกัด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม สอนไม่ได้ชิดออกชิดออกมันมีกุ้งเลยนี่ กุ้งตัวเดียวสองตัวนี่สอนอะไรวะพูดกันเลยจินวะ กลับไปไหม พูดไปตั้งยังตอบผมจังไร
เอาเอา
ชิดออก
เอาลงน้ำนี่ไหม
โอ้ยป่านว่ามือหนึ่งมือหนึ่งสอนกุ้งกับบ่เปลี่ยน แปะฟังไปฝนตัวเนาะ
แกฟังกันไหมพูดพูดพูดงับไปอีกเออ
อ๋อ
จอดจอดเบรกก็หันเบรกก็หันนั่นเอาขามุม
เอามุมมาเขามุม
เอาขามุม
โอ้ ดูฟัง
ฝากยกฝากยก
คนน่ะกุ้งเตียนอยู่น่ะคนน่ะป้าคนน่ะ
โอ้ย
เอาฟังเพลงมาฟังเพลง
โอเค ก็ดูเอาไหม
ยังไหมพี่ยังไหมพี่
ปะข้อ เออยังก่อนล่างก่อนเฮ้ย มีตอกมาแน่
เห็นมันหนึ่งเห็นมันหนึ่งวันเนี้ยบ่
เออ
ป้าเอาใส่ของ มาดูครับ
มือหนึ่งครับ
ล่างก่อนล่างก่อนบ่ต้องไปคุยมือมือหนึ่งมือหนึ่งเจ้านั่น
เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยเฮียละบัดนี้เอ้า ว้าย
เอาของใส่ข้อที่เอาข้อชุบแล้วก็ ของป้องสั้นสั้นสั้นไปเออ สั้นสั้นเขา
นี่บ่
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้ปลาคอหน่อยก็มีครับ
ล่างนี่ที่อ่าล่างครับอืม
อืม
อืม พ่อไป
เบิ่งเบิ่ง นี่
ของมาของมา
ทรงคือเด้อเนาะ
ของของของ
ปลาคอหน่อยก็มีนะ
ทรงคือ
ปลาซิว เก็บกุ้งโอ้พอได้กว่าอยู่ปลาเข็ง
อืม
ผมมีตัวห้าขวด
ปลาขาว สั้นเขาสั้นมา ต้อมเขาต้อมเขา
ทำมาหากินเนาะ
อืม ไปซิวกว่าอีกตัวหนึ่ง
เนี่ย เออเอาของมาให้คอยสั่น
เก็บกุ้งครับอืม
หางปลา
พอได้อยู่พอได้อยู่
หาอยู่หากิน
คุยอีกแล้ว
ใช่กัน
คือคุยแท้ฮะ
ก็ใช่กันสมกุกับปลาซิว
ว่าใครแยกนะ
โอ้แจกกันต้องแยกกันเนาะ
ขันหมูแดงแล้วเนี่ย
โอ้ย
แยงลงถังจังเสียนี่นี่เห็นบ่
เถียงกันอย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
ขี่ไป
ไอ้บ่ฮะ
เบิดเลย
มันจะได้กินเงินพยาบาลได้อยู่บ่
อืม
เอ้ย
นี่เลย เอา
เอาไหมเอาไหม
มาไว้ อย่ายับมาทางข่อยดิเว้ยอุตส่าห์ดึงออกยับมาเอ้า
รักกันไว้ให้ฟัง วันบ่จูพื้นอยู่นี่ เอากันได้ไว้ ไปนะ
ชิง
นี่บ่ อ่ามาห่มสิ
ไป
ยังตอกก็ว่าในกลุ่มไร เหลืองผม อึ๊บ เก็บเอา อืมอะไรอยู่ อืม อะไรอยู่
ปลาดุกปลาดุก
แผลอยู่วะโอ้มันเป็นแผล
แพไหม
กระดูกหน้าอย่างนี้ก็เป็นแผลวะ
กล้วยเหยียบ
หืม
กล้วยเหยียบ
งานอยู่บ่
ฝีมือดีครับเนี่ย ฝีมือดีครับ
นี่กุ้งลายนึง เต็นนั่งนั่งเก็บเอา
ปลาดุกนี่ได้ไล่ผดนี่
สีดมือ เป็นบาท
ขึ้นบาท
สีดถึงมั้ง เก็บกุ้งมัน
ลงน้ำต้องได้ปลาได้กุ้งครับ
อืม
ลงนาต้อง
คือหอบปะ
ได้ข้าวได้น้ำ
หืม
ครับ
คือหอบ
<laughs>
ครับคือพอได้ก่ออยู่อีก สี่ห้าบาทเด็กก่อให้เบิ่งอยู่นะครับ ขึ้นฟังวีเด้อ
อืมขึ้นเสื้อไอ้พวก
มาขึ้นมา
อ้าวยัง เร็ว
ตักเข้ามาตักเข้ามา
วน
ตักเข้ามา
วนเร็ว
ตักเข้ามาเร็ว
ถึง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 
ตักเข้ามาหมุนฟังคืนนี้
เออโว้ ย
คืดนะ ไหนดอกปะเนี่ย ขาดเบิดเงียง เออสั้นสั้นสั้นเข้าไปโอ้ไหลอยู่กงไหลอยู่
สุดยอด
สั้นสั้นสั้นต้องเข้ามา เงียงกับขาดเบิดอ่ะ มาเข้ามา
ด่างก่อนนี่
บรรยากาศนะครับตอนกุ้ง มาก่อยเต้นนึ่งนึ่งนึ่งสุพี่น้องกินครับ กินข้าวปลามาเนี่ย อืม เอาไหนอยู่บ่ โอ้คือหอบแต่โอ้ปลาคอก็มีบาทดีบ่นะ
บาดแก้ม
โอ้
ตาสวด
บ่พลาดเลยนะครับ
ปลาดุกอันนี้บาทอีกแล้ว โอ้ปลาจะไปกี่บาทครับพี่น้องครับ
อู้ ข้วยเหยียบบ่หรือมันเป็นอิหยัง
ว่า
เป็นโลกวะ
บ่พลาดจักรอบนะ
อืมหอบแล้วอ่ะเก็บกุ้งมัน พอได้กลัวอยู่ ตักขึ้นน้ำฟังเอาเอาต้องยาวมันเมื่อย ได้อยู่ได้อยู่พอได้กลัวอยู่ อืม ขาขาวก็มีครับพี่น้องครับ ขาขาวหน่อยบานห้อง โอ้หลายเลยหน่อยเนาะเย็บดีๆ
เอาอันนั้นมาตุ่มมาใส่มัน
เนาะ
ได้บ่ฮะ ตุ่มไหมมันสิเข้าบ่
มันก็ได้แล้วเนาะ
ตุ่มมาวาง
อืม
ใส่หัวอาหาร เข้าไป
อ่ะเดี๋ยวพวกก่อยละหน่อยหนึ่ง สองสามบาท อยากดีๆ โอ้ แต่มันพวกเขาใหญ่บ่
ว่าไง
ดูกันนะโอ้ขาบเลยวะ นี่พวกเขาใหญ่พวกเขาใหญ่พี่น้องพวกเขาใหญ่
ปลูกไงหนึ่ง
เอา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 
ตัว
เออเอา
บาทเลย มันกัดกันวะมันมีแนวแนวกินวะ
โอ้พวกเขาใหญ่ครับพี่น้อง ขาขาบเลยวะ
ขาบแยงเลย ปากบาดเบิดมันไปกัดเนี่ยวะกัดกันบ่
จับมารวดมันมียังหรอก จะพูดเห็นจับได้หรอ ตายเป็นแผลพี่น้อง
ปากขาดเลย ปากขาดข้าแยง
เราก็ดี
เนี่ย มันหมุนเขานี่มาเลย
หมุนประคอที่ เออ
บ่หมุนบางพี่แม่เออ
นั่นเด้อ
เอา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  เนี่ยปากมันสีค่ะ
อืม เป็นบาท เป็นโหลก
กินไหนบ่เนี่ย
ปล่อยมันหมด
อืม
มันกล้ากินแล้ว
ปล่อยไปกระตายเดียว
ที่จะได้ถึง มันคงยังเป็นบาท
มันบ่ขึ้น มันแคบกัน
ซักตายไปเลย โอ้เสียดายเนาะ
ไม่ใช่ได้
เป็นบาท ปลาคอเป็นบาทครับเป็นบาทปลาเป็นบาทเบิด ถือกยาป่ะ นะครับมา สักเล่นปรุงเครื่องกันมัน พริกข้าวคั่วเนาะ
อืม
โอ้มีคนบอกเดือครับ ใส่เกลือผมบ่ยังนี่ ปลาแดกน้ำบ่ปลาแดก
พริกข้าวคั่ว กระเดียกกระเดียวมา
มันยัง
น้ำปลา
เขาอะไรคือสุรส
ขาดไม่ได้คือ
ของน้ำแบบของน้ำ
มะนาวมาใส่
ใส่ยังสัน
มาใส่เลย
โอ้มันจะเป็นก้อนจะได้ของน้ำบ่ใส่ ว่ามีของน้ำว่าเนี่ย โอ้ เตรียมเครื่องเนี่ยอะไรวะ ขี่ผ้าหลังขากับขี่มันแล้วเท่าเดียวบ่มีของน้ำเนาะ ไม่
เสียบพี่ก้อง
ใส่สาด
มดแดง ผักเข้าเลย ใครเห็นถุงผักไปเนี่ย
อันนั้นว่าเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องมันวะ เนี่ยของน้ำ เอาข้ามเปียกออกมาใส่
ทำเปียกใส่เลย
โอ้เดี๋ยวเขาข้ามเปียกคนใช่ได้ปะ มาเรื่องบักนาวครับพี่น้องครับ
พระเอกปรุงเป็นไหมล่ะ
สวัสดี อืม
เศร้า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 คุณไปหานางเด่นถูกยาถาคุณ
<laughs> นะเดี๋ยวได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวได้กินแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการก้อยได้ป่ะเนี่ย วานใช้ได้ป่ะ วานใช้เลย
ใช่ได้ปะ
คนคนคนก็กินหมดเนี่ย ล้างน้ำเย็นกันนอกมันเท่านี้
บ่บ่ตายมันมันนอนนะเศร้าเมื่อย
ทำไมวะ
อืม
วางไปเลย อืมธรรมศาสตร์ กินมันนอกขี้เหอะว่าตายหรอก แบบขี้เหอะก็มีครับ
เต้นอยู่เต้นอยู่ เต้นอยู่
อืม
อืม
เออ แน่นอน โอ้ยใช้กันเลยครับ ปลาซิวครับกุ้ง ได้หน่อย อืม หิวข้าวแล้ว เดี๋ยว
<laughs>
มาเข้ามาเข้ามามาผมม่วงกัน สุดยอดครับมี ไข่ลูกน้ำ นะครับเนาะกันตาย นี่เรือ นี่กระแดกว่าพวกกระสิน
แม่น
สุดยอด
แจ่วแมงดา
เจ๊บ้างนะ
เออ ตำใส่ปลาแดกผักปลาแดกใส่
นี่ หน้าตาครับประมาณนี้ กินข้าวปลาเสียพวกเกาพี่น้อง เออโอ้งาข้าวเปล่า
ต้มผัก
มาครับมานะครับวิถีอีสาน บ้านเฮาครับพี่น้องครับ หาอยู่หาอยากตามภาษาผู้บ่าวบ้านๆนะครับเนาะสวัสดีคือเก่าเบิ่งจิ้มให้เบิ่งก่อน อืม ข้าวเหนียวครับใหญ่ๆครับยัดเลยพี่น้องครับ
เดือยัด
อืม หมึกเรือครับพี่น้องครับ เล็ก กลุ่มโคโยตีครับ
เปลี่ยนอยู่ได้นะดอกแดกดอกแดกอยู่ได้นะ
นี่
เป็นอะไร สมบักคำบ่
อืม
เนี่ย กว่าใส่กว่าใส่บักขาม
ครับ
อืม
อืมเกลือพวกเรา
โอ้ บักนาวอยู่ในถังนี่
ลืม
งัดพี่น้องงัด
อืม อืมอืม อืม
โอ้ผักแผ่ว
อืม ขาดก็ได้ครับ อืม พอกันมั้ยเหรอ อืม
แซ่บอีครับ
ใช่ปะ ลืมบังเน่า
ใส่บักขามแทนครับ
อืม อืม เดี๋ยว
ผักแพรวนี่ปุ่มใส่รส
อืม อืมแซ่บด้วยเหรอ
ครับ
เข้ากันมั้ยเหรอ
คือเก่า
อืม นี่เขาปลา อีดี กินขางซ้าเลย สุดยอดครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆเฮา
อยู่ในอยู่หน้าก็ครับบุ้ย
พอได้กินอยู่เนาะหันบ่ได้หลายกุ้งอืม หิวข้าวก่อนก็เลยมาเฮ็ดกินก่อน ปลาก็เป็นบาท
ไม่ต้มเลย
อืม สุดยอดอีดี
กัดกันปะ
นะ
กัดกัน
จังวะ
อ้ายผู้บ่าวบ้านบ้าน อยู่ไฮ่ อยู่นากันนาดำนาแล น้องสาวคนงามผู้หน้าใส่แก้มแดง
อ๋อ เอาไง
น้องสาวคนงามผู้หน้าขาวแก้มแดง
ครับเนี่ยครับคลิปนี้ เดี๋ยวมาล่าเหรอ
สิหักบ่นอผู้บ่าวหน้าดำหน้าแล
ฝากติดตามนะครับเด้อ เรื่องโซลบเมา
หักอายจักหน่อยแน่แม่พอให้อายดีใจ
จะไปหาอยู่หากินยังมาสู่พี่น้องเบิ้ง
หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ
ครับเนาะ แล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมจากคลิปนี้
หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ
ที่มาต้นลุก สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ไอ้สิบ่ได้มารบกวนเจ้าอีกเด้อ บ่มีห้องนอนให้น้องเปิดแอร์เย็นๆมีแต่เถียงนากลางเต็นท์แอมไม่อัดราคาบ่แพง